อยากฟังมุมมองของคุณสุชาติประสานโอ้ยลืมตัวละที่ถกเถียงกันในโซเชียลกับวงการหมอลำทั้งแฟนคลับทั้งวงหมอลำมาพูดกันในประเด็นว่าอุ้ยฉีกสัญญาจ่าย2 ล้านอันนี้มันมีอะไรมากมายมากกว่านั้นไหมเฮียเล่าให้ฟังหน่อยที่มาที่ไป
คือทุกคนไปโฟกัสที่บอกว่าถ้าฉีกสัญญาแล้วศิลปินต้องจ่าย2 ล้านถูกไหม
ใช่
มันเป็นแค่หนึ่งในข้อที่เราจะทำกันขึ้นมาเพื่อให้วงการ หมอลำเนี่ย มีกฎมีเกณฑ์มากขึ้นเท่านั้นเองแต่คำว่าฉีกสัญญาเนี่ย คำว่าฉีกสัญญาครับ2 ล้านเนี่ยมันไม่ใช่ ตัวศิลปินจ่าย
อืม
เพราะทุกๆครั้งที่มีการฉีกสัญญาศิลปินก็ไม่ได้จ่ายเองอยู่แล้วคือวงที่จะเอาศิลปินไปจ่ายแล้วทุกครั้ง
อืม
อันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนาะ
อืม
ทั้งหมดทั้งมวลน่ะมันยังไม่มีอะไรจบเป็นเรื่องที่ถูก เอามาใช้ทั้งหมดครับ เป็นเพียงแค่ นโยบายที่ทำขึ้นมาแล้วก็ในส่วนของ ที่บอกว่าแล้วศิลปินได้อะไรอย่างเงี้ยพวกนี้มันจะตามมาหมดเลยครับเช่นยกตัวอย่างพี่ป๊อปเนาะ
จ้า
เช่นสมมุติว่าถ้าคุณเซ็นสัญญา ไอ้ปีหรือเดือนหรืออะไรเงี้ยอยู่ที่กำหนดกันเนาะแล้วแต่คุณจะเลือกเลยปีหนึ่ง2 ปี3 ปีอะไรอย่างเงี้ย ทางวงเนี่ยต้องทำอะไรให้คุณบ้าง และ สวัสดิการมีอะไรบ้าง อย่างเงี้ยครับ แล้วคุณเห็นแล้วเนี่ยเอ้ยคุณได้ แล้วคุณรู้สึกว่ามันคุ้มกับสิ่งที่คุณจะยอมอยู่1 ปีอย่างเงี้ยคุณก็ค่อยเซ็นคุณอ่านครบหมดแล้วแล้วเงื่อนไขก็บอกว่าทำให้ตามนี้เลยแต่ถ้าคุณลงกลาง ฉีกสัญญา คุณต้องจ่ายค่าปรับแบบนี้นะ นึกออกไหมฮะ
จ้ะ
ทีนี้ถ้าเกิดทางคุณที่เป็นศิลปินเนี่ย พออยู่แล้วมันไม่ได้ตามจบที่นั่นคุณก็เอานี้ มาแจงกันได้ครับว่าเนี่ยมันไม่เป็นไปตามข้อตกลงนะคุณจะ เสีย ทางวงจะ จัดการเพิ่มให้ยังไงกับ สิ่งที่คุณทำให้ไม่ได้ มันก็กลับกันนะฮะก็คือทางคุณก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องสิทธิ์ของคุณ เช่นเดียวกันกับที่ วงก็มีสิทธิ์เรียกร้องในสิ่งที่คุณทำไม่ครบเงื่อนไขเหมือนกันอย่างเงี้ยฮะมันไม่ได้ทำขึ้นมาแล้ว ได้อยู่ฝ่ายเดียวเพราะถ้าเกิดได้อยู่ฝ่ายเดียวสุดท้ายมันก็ไม่มีศิลปินหรอกครับหรือศิลปินได้ฝ่ายเดียวมันก็ไม่มีหมอลำหรอกครับอยู่คำตอบนี้ฮะไม่มีทางที่มันจะ มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดได้ฝ่ายเดียวครับ แล้วก็ ในการที่ทำมันนี้ขึ้นมาเนี่ย เราเองจบเองทั้งหมดไม่ได้มันก็ต้องพึ่งพาคนที่มีความรู้เรื่องกฎหมายเข้ามาช่วยด้วยว่าทำแบบนี้เนี่ยมันเป็นไปได้ไหมหรือเป็นไปได้มากแค่ไหนตอนนี้กระบวนการมันอยู่ในขั้นของการ ยกขึ้นมาเพื่อจะทำให้มันเป็นมาตรฐานก่อน และทั้งหมดทั้งมวลนะถ้ามันไม่ได้อย่างที่ ทุกคนไม่เห็นด้วยมันก็เกิดขึ้นไม่ได้อยู่แล้วครับถ้าทุกคนไม่ยกมือว่าโอเคอันนี้เห็นดีเห็นงามด้วยในการเห็นดีเห็นงามด้วยเนี่ยก็ไม่ใช่มีเฉพาะหัวหน้าวงครับเดี๋ยวมันก็ต้องมีการ ขอถามจากศิลปินว่าแบบนี้โอเคไหมครับสัญญาอันเนี้ยมันเป็นการพูดคุยเนี่ยคือหัวหน้าวงกับหัวหน้าวงนะหัวหน้าวงทั้ง25วงที่ประชุมวันนั้นเนี่ยพูดคุยกันว่า ถ้าศิลปินลงปุ๊บเนี่ยแล้วไปอยู่วงไหนเนี่ยต้องจ่าย2 ล้านนะเหมือนสมมติพี่ป๊อปมีวงหนึ่งผมมีวงหนึ่งศิลปินพี่ป๊อปอะลงกลางฤดูแล้วมาขึ้นวงผมอะถ้าผมรับโดยที่ไม่นั่นอะผมต้องจ่ายพี่ป๊อปนะ
คือวงกับวงจ่ายกันเองไม่เกี่ยวกับศิลปิน
ใช่เพราะพี่ป๊อปทุกๆครั้งที่การฉีกสัญญาคือวงจ่ายนะไม่มีศิลปินจ่าย เราเข้าใจตรงนี้ก่อน <laughs> ทุกๆลองไปถามทุกๆครั้งที่มีการฉีกสัญญากันเนี่ยคือ วงที่ต้องการตัวศิลปินคนนี้ เอาเงินให้ศิลปินมาจ่ายนะครับ ก็คือวันนั้นน่ะพ่อดาบท่านก็พูดอย่างนี้ก็บอกว่ามันก็น่าจะต้องใช้ระบบเหมือนกับสโมสรฟุตบอลเนาะที่ ต่างสโมสรกันและอยากได้ตัวก็ซื้อตัวกันครับ
อืม
แต่ว่าเนื้อหามันยังอีกเยอะมันยังไม่ได้สรุปไงแต่ว่าพอคนเอามาพูดกันแค่นิดหน่อยแล้วเป็นประมาณว่าปรับที่ศิลปินเนี่ยมันเลยกลายเป็นดราม่าแต่มันก็ดีตรงที่ถ้ามองในมุมดีเนาะมันก็ทำให้ทุกคนตื่นตัวหรือตระหนักรู้ขึ้นว่าเฮ้ยอนาคตเนี่ย จะมาเป็นศิลปินหมอลำเนี่ยคุณต้อง ก่อนจะเข้าวงคิดดีๆเพราะว่าหนึ่งฤดูกาลเนี่ยถ้าคุณทนอยู่ได้แล้วไม่ต้องเซ็นสัญญาคุณก็ลงได้ปกติ แต่การลงกลางฤดูกาลนะครับมันเป็นเรื่อง ของความน่าเชื่อถือของวงการลงทุนเจ้าภาพที่เขาจ้างแล้วอย่างเงี้ยพี่ป๊อป
จ้ะ
ก็รู้เนาะแล้วก็ ในอันนี้ในมุมของผู้ประกอบการผมมองมุมนี้แล้วกันเนาะคือเราเองพี่ป๊อปเราอยู่หลังเวทีเรารู้เนาะว่าสมมติศิลปินคนหนึ่งลงเนี่ยหรือ ไม่ค่อยมาเนี่ย การบริหารหลังบ้านมันเหนื่อยนะเพราะว่าหมอลำมีงานทุกวัน แยกเนาะมีงานทุกวันและไม่ได้ทำอยู่ตั้งบริษัทที่มันตั้งอยู่กับที่ เราย้ายที่ทำงานทุกวันบางวัน400กิโลบางวัน200กิโลดังนั้น ถ้าเกิดศิลปินที่จะมาอยู่ มีความรู้สึกแค่ว่ามาทดลองแล้วไม่ชอบก็ออกกลางงานอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ มันไม่ใช่แค่ตัวเขาออกไปเฉยๆหลังบ้านเราเหนื่อยขึ้นเยอะไม่ว่าจะเป็นต้องมาเตรียมเรียกแดนเซอร์มาซ้อมเรียกนักดนตรีมาซ้อมใช่ไหมพี่ป๊อป
จ้า
ถูกไหมทำสคริปต์ใหม่
ถูก
และคนที่เป็นศิลปินหรือหมอลำเราอ่ะหงุดหงิดง่ายเพราะนอนน้อยเดินทางเยอะ การที่จะเรียกคนเกือบ200เกือบ100ชีวิตมาซ้อมหนึ่งเพลงที่อีกคนนึงออกไปเนี่ย มันก็เป็นปัญหาใหญ่ในการทำงานนะ ทุกคนก็เลยมองกันว่า เนี่ยมันควรจะมีกฎตรงนี้หน่อยนึงว่าถ้าคุณจะอยู่แล้วเนี่ยต้องจบหนึ่งฤดูกาล แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าอยู่ไม่ได้เนี่ยก็ให้ตัดสินใจให้ดีก่อน ไม่อย่างนั้นจะเกิดอะไรขึ้นน่ะเนี่ยมันก็ทำให้คนอีกทั้งวงเนี่ยเขาทำงานก็ต้องมานั่งปรับไปตามคุณทุกวันนะครับวันนี้ เอาเพลงนี้ออกวันนี้เอาเพลงนี้เข้าแทนอยู่อย่างเงี้ยครับ อันนี้คือหลังบ้านที่เราเจอกันถูกไหม
จ้า
แล้วทุกวงเขาก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันเขาก็เลยมาคุยกันว่าอย่างนี้ดีไหม อ่ะเดี๋ยวผมสรุปให้นะครับก็คือ คำว่าสัญญา มันไม่จำเป็นต้องเซ็นถ้าคุณไม่พร้อม ก็คือและคุณก็เป็นหมอลำได้ ก็ถ้าเกิดคุณไม่เซ็นสัญญาเนี่ย คุณก็อยู่หนึ่งฤดูกาลให้ครบแค่นั้นเองก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็ลงได้ปกติแล้วก็ไปขึ้นได้ปกติวงไหนก็ได้ถ้าเกิดคุณอยู่ครบแต่ถ้าคุณไม่เซ็นแล้วคุณสมมติคุณไม่เซ็นนะครับอ่ะศิลปินของพี่ป๊อปไม่ยอมเซ็นเลยแล้วลงกลางฤดู แล้ววงผมรับเนี่ย ผมโดนประณามจาก25วง
อืม
กฎก็เลยบอกว่า ถ้าลงอันที่ไม่ได้เซ็นสัญญาเนี่ยไม่มีปรับอะไร คุณก็ลงไปเลยแล้ว แต่ละวงห้ามรับหนึ่งฤดูกาล อ่ะมีคำถามอีกโอ้ยหนึ่งฤดูกาลแล้ว1 ปีฉันไม่ได้ทำในสิ่งที่รัก คุณแค่ไม่ได้อยู่ใน25วงที่เป็นภาคีที่เขาจับมือกันเขาต้องการสร้างความมั่นคงกับการทำงานของเขาอ่ะ25วงเนี้ย ดังนั้นถ้าคุณ25วงเขาไม่รับคุณคุณก็ไปลำซิ่งลำกรลำพื้นอะไรเล็กๆที่เขาไม่ได้อยู่ในภาคีก็ได้นี่ครับ
อืม
คุณก็ได้เป็นศิลปินเหมือนเดิมในเมื่อภาคีเขาเนี่ยเขาต้องการความมั่นคงในการทำงานแต่ละวันของเขาอะเพื่อทีมงานของเขาอะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องอยู่ให้ครบฤดูกาลแค่นั้นเองแต่หมายความว่าเจ็บป่วยก็ขัดก็ลากันได้ปกติมันไม่ได้มีใครบังคับให้คุณขึ้นในคนที่เจ็บป่วยครับ เราคุยอันนี้เราคุยกันได้อยู่แล้วซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วการเจ็บป่วยก็มีการลากันก็ปกติอะครับ แต่เราต้องเข้าใจก่อนว่า ไอ้ที่มาบอกว่าอันเนี้ยเป็นอีกก้าวหนึ่งเนาะคือที่บอกว่าสวัสดิการนู่นนี่นั่นวันหยุดอย่างเงี้ย เราเป็นอาชีพอิสระศิลปินเป็นอาชีพอิสระแดนเซอร์เป็นอาชีพอิสระมันไม่ได้อยู่ในองค์รายการที่ไปตรงนั้นนะฮะที่แบบจะมีวันหยุดอย่างนี้ มันเป็นอาชีพที่ทำมากคุณก็ได้มากคุณอยากหยุดคุณก็ลาหยุดตามวันที่คุณอยากหยุดแต่ตอนนี้กระบวนการนี้ผมกำลังที่จะเอาไปให้ ผู้ใหญ่ที่เขามีอาชีพเรียกอันนี้เขาเรียกอาชีพสร้างสรรค์เนาะคืออย่างเช่นกุ๊กอย่างเช่นอาชีพศิลปินพวกนี้มันจะมีกระบวนการรองรับเพิ่มขึ้นแล้วครับแต่ว่ามันต้องผ่านเกณฑ์เช่นวันนี้ผมเพิ่งปรึกษาไปเนาะ เขาก็บอกว่าเหมือนตอนที่เขาทำไปเนี่ยอย่างอาชีพกุ๊กเนี่ย เชฟเนี่ยครับมันก็ต้องมีผ่านเกณฑ์ว่าทำอะไรได้บ้างตึ๊กตึ๊กตึ๊กแล้วถูกรองรับเซ็นรองรับว่าคุณผ่านคุณก็จะมีใบอันเนี้ยการันตีว่าคุณเป็นเชฟและไอ้ใบอันเนี้ยคุณเอาไป ประกันสังคมไปทำอะไรเหมือนกับ พนักงานปกติอย่างเงี้ยได้ทีเนี้ยผมก็ถามเขาว่าแล้วของอย่างหมอลำเนี่ย ไงเขาก็บอกว่า อย่างหมอลำ ลิเก หรือ โนราเนี่ยฮะ หนังตะลุงอะไรพวกเนี้ยหรืออะไรที่มันเป็นพื้นบ้านพวกเนี้ยครับเขาสนใจมากเพราะเขาอยากให้มันยังคงอยู่เขาก็อยากจะเอาเข้ามาทำแต่ว่ามันต้องไปทำเงื่อนไขกันก่อนว่า กฎเกณฑ์มีกี่ข้อ แล้วคุณผ่านอย่างเช่นยกตัวอย่างเนาะหมอลำเนี่ย ลำอะไรได้บ้างมันต้องมีกฎเกณฑ์นี้เนาะอยู่มากี่ปีถ้ามันครบตามเกณฑ์ที่เขาติ๊กให้อย่างเงี้ย10ข้อสมมติ10ข้อปุ๊บเนี่ยแล้วผ่านปุ๊บเนี่ย คุณนายเอ เป็นศิลปินหมอลำ อย่างเงี้ยครับเทียบเท่าวุฒิปริญญาตรีอย่างเงี้ยฮะคุณก็จะมีเครดิตตรงเนี้ย เอาไว้ไปเทียบเท่ากับปริญญาตรีของคุณในการที่จะไป กู้ธกส.กู้ออมสินหรือไปประกันสังคมไปอะไรได้ในอนาคตครับซึ่งพรุ่งนี้ผู้ใหญ่นะผมไปคุยเดี๋ยวผมจะเอามาเล่าให้ทีหนึ่งว่า ความเป็นไปได้เป็นแค่ไหนแต่เท่าที่ฟังเนี่ยเป็นไปได้สูงอันนี้ในส่วนของ ศิลปินนะครับในมุมของศิลปินเราต้องเอาตรงนี้มาช่วยครับมาช่วยคือภาครัฐต้องเข้ามาช่วยเพราะเราจะโยนภาระทั้งหมดเนี้ยให้ผู้ประกอบการหมอลำอย่างเดียวเลยอะเป็นไปไม่ได้เพราะพี่ป๊อปเองก็เข้ามาบริหารเต็มตัวก็รู้เนาะว่า ค่าจ้างกับรายจ่ายเนี่ย มันแทบจะไม่เหลือพอที่จะมาดูแลได้ทั้งหมดขนาดนั้นเราก็ต้องมีใน part ของรัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือกัน ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดจะให้เป็นอย่างที่ทุกคนพูดกันอยู่ว่า มีประกันนู่นนี่นั่นทั้งหมดเนี่ยผมว่าหมอลำนั่นสังคมให้กับ ประกันสังคมเรามีอยู่แล้วเนาะหมายถึงว่าจ่ายกับประกันอุบัติเหตุหรือใดๆทุกอย่างที่มันครบตามนี้ต่อคนน่ะ ต่อหัวต่อปีอ่ะผมว่า หมอลำต้องรับค่าจ้างน่าจะมีไม่ต่ำกว่า 400,000 นะครับจากที่คำนวณไว้เนาะแล้วก็อีกเรื่องนึง องค์กรหมอลำ200ชีวิตนะพี่ป๊อป
จ้ะ
ศิลปินเนี่ยหรือแดนเซอร์ทุกคนเนี่ยมาด้วยความอยากมาแต่พออยากออกก็ออกเลยวันรุ่งขึ้นเราก็เจอกันมาแล้วเนาะแต่ สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะปัญหาที่มันทิ้งไว้ในวงน่ะเช่นสมมติเราเอาเข้าประกันสังคมหรือเข้าระบบทุกเนี่ย เอาออกก็ลำบากเลยเพราะว่า มันเข้ามาแล้วแต่อยู่ดีน้องออกไปเลยในวันพรุ่งนี้อย่างเงี้ยครับ
จ้ะ
ระบบหลังบ้านก็เคลียร์ เอาเอกสารหรืออะไรเงี้ยออกยากอีกเพราะว่า มันไม่ครบกำหนดหรือใดๆอะไรพวกนี้ถูกไหม
จ้ะ
ซึ่งเงื่อนไขนี้มันอยู่ในระบบของมันอยู่แล้วและที่สำคัญคือ สิ่งที่คุณบอกว่าต้องมีตึ๊ดๆตามเนี้ยนั้นเขาทำงานกันน่ะก่อนจะลงน่ะหรือก่อนจะลาออกอ่ะเขาต้องบอกล่วงหน้า1 เดือนนะ แต่หมอลำเราพี่ป๊อปก็เห็นอยู่ว่า อยู่ดีอยากไปก็ไปเลย
อืม
อย่างเงี้ย คำถามผมก็ถามกลับเหมือนกันว่าในมุมผู้ประกอบการก็ถามศิลปินเหมือนกันว่าถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยผู้ประกอบการจะทำตัวยังไงมันถึงจะไม่เกิดปัญหาล่ะ เพราะนั้นมันไอ้สิ่งที่จะเกิดขึ้นในภาคีที่คุยกันเนี่ยก็คือมาแก้ปัญหาพวกนี้ทั้งหมดนะครับมาทำให้ทั้งสองฝ่ายเป็นธรรมทั้งคู่
อืม
มันไม่ได้เป็นฝ่ายมันไม่ใช่อย่างที่พูดกันว่าแบบเนี่ยก็มีแต่หัวหน้า จับมือกันแล้วก็ ทำกฎหมายขึ้นมาเพื่อเข้าข้างฝั่งตัวเองผมคนหนึ่งแหละครับถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นน่ะผมก็ไม่ยอม
อืม
มันเป็นไปไม่ได้พี่ป๊อปมันเป็นไปไม่ได้ นะถึงอ่ะมีกฎหมู่ขึ้นมาอย่างนี้จริงๆเนาะสมมติอ่ะ เหมือนที่ทุกคนเข้าใจเลยมันเกิดขึ้นมาจริงๆผมถามกลับเถอะ พี่ป๊อปเราสามารถบังคับให้เขาอยู่กับเราได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
แล้วถ้าเกิดมันบังคับไม่ได้เนี่ยมันหลุดไปเรื่อยๆไปเรื่อยแล้ววงเนี่ย ไม่มีศิลปินอ่ะเขารำมันเองได้ไหมล่ะมันก็ไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นหัวหน้าวงทุกคนเขาก็ต้อง คิดทุกอย่างเพื่อสิ่งนี้อยู่แล้วครับ มันแต่ว่าภาพหรือคำพูดมันอาจจะตัดออกมาสั้นๆเนาะหรือโพสต์ไปสั้นๆมันเลยทำให้เกิดความ
อืม การสื่อสาร
ไม่เข้าใจพูดตรงๆเลยไม่เข้าใจแต่ว่า ถ้ามองเป็นสองมุมเนาะในความไม่เข้าใจอ่ะมันก็มีข้อดีอยู่คือทำให้ทุกคนตื่นรู้ถ้ามันออกมาปุ๊บเนี่ยแล้วแบบทุกอย่างคอมพิวดีไปหมดเลยปื๊ดทุกคนก็อาจจะไม่ได้อ่านไม่ได้ฟังไม่สนใจแล้วพอมาสมัครปุ๊บเนี่ย
ตื่น
ก็ไม่ตื่นไม่ตระหนักไม่รู้สึกกังวลกับเรื่องพวกนี้ครับ
จ้ะ
ตอนนี้ศิลปินทุกคนเนี่ยพี่ป๊อปเชื่อผมไหมเดี๋ยวพี่ป๊อปรับสมัครก็จะเห็นเลย พี่ป๊อปรับสมัครปุ๊บแล้วเข้ามาคุยพี่ป๊อปอ่ะเขาต้องถามประเด็นนี้ขึ้นมา ก็แสดงว่าเขาเนี่ยรู้สิทธิ์ตัวเองแล้วว่าเฮ้ย ฉันต้องถามสิทธิ์ตัวเองก่อนว่าฉันได้อะไร
อืม
ฉันต้องเจออะไรอย่างเงี้ยครับเห็นไหมมันเป็นข้อดีเลยนะ กลับลงไปถามดิสมัยก่อนนะครับตอนเซ็นกันนะผมถามมาหลายคนเลย ที่มาปรึกษา ผมถามว่าเซ็นแล้วได้อ่านไหมไม่ได้อ่านเลยค่ะไม่อ่านเลยครับเอ้า แล้วไม่อ่านแล้วอย่างนี้จะยังไงอ่ะก็ไม่รู้ค่ะแล้วสัญญาอยู่ไหน ก็ไม่รู้ค่ะเนี่ยครับ คือความตื่นรู้ในความคิดของผมเนาะ
จ้ะ
ถ้ามันไม่มีอย่างนี้ขึ้นมาน้องๆก็ไม่ตื่นรู้พอไม่ตื่นรู้ปุ๊บก็ไปเซ็น เซ็นแล้วก็ไม่อ่านไม่ศึกษา แล้วพอถูกกระทำหรือถูกอะไรขึ้นมา ก็มาเป็นอย่างนี้กันนะครับ เหตุผลคือทำให้ตื่นรู้นี่แหละฮะไม่มีอะไรทำให้กระตุกหรือตื่นรู้ได้เท่ากับจำนวนยอดเงินที่เขาจะได้หรือเสีย
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นจุดประเด็นทำให้เห็นว่าเอ้ย คุณต้องตระหนักนะถ้าเกิดคุณทำผิดทำพลาดเนี่ย ค่าตรงนี้มันสูงนะนึกออกไหมแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันคือแม็กซิมัมครับพี่ป๊อป
อืมจ้ะ
แม็กซิมัมคือสูงสุดที่2 ล้านแต่มันจะยังไงเนี่ยแต่ละวงเนี่ยไปคุยกันเองเช่น1 ปีก็เท่านั้น2
อืม อ๋อ
ปีเท่านี้5 ปีเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ในกฎภาคีคือห้ามเกิน2 ล้าน
อ๋อจ้ะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไอ้2 ล้านเนี่ยก็ยังไม่ชัวร์เพราะว่าต้องไปให้มันเข้ากับมาตราของกฎหมายคมทั่วไปอีกว่ามันเป็นไปได้ไหมถ้ามันเป็นไปไม่ได้ก็ต้องปรับ มันมีอีกหลายอย่างมากเลยครับพี่ป๊อปที่จะอยู่ในไส้ในของมันที่เป็นทั้งประโยชน์ทั้งศิลปินและผู้ประกอบการแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเป็นธรรมแน่นอนถ้าไม่เป็นธรรมก็ไม่ผ่านเพราะการจะผ่านก็ต้องผ่านทั้งศิลปินและก็ผู้ประกอบการเห็นพ้องต้องกันถ้าคุณอยากเป็นหมอลำคุณเข้ามา คุณก็ไม่ต้องเซ็นก็ขออยู่หนึ่งฤดูกาลพี่ป๊อปพี่ป๊อป ผมเป็นหมอลำหน่อยอ่ะพี่ป๊อปครับผมมาสมัครอยู่กับพี่ป๊อปนะครับพี่ป๊อปบอกมีสัญญาเนี่ยปีหนึ่ง2 ปี3 ปีบอกพี่ป๊อปครับผมขอไม่เซ็นได้ไหมครับ แต่ผมอยู่ครบฤดูกาลก็ได้ครับแต่ว่าผมจะไม่ได้อะไร โชว์ใหญ่ผมก็อาจจะไม่ได้การปั้นศิลปินพี่ป๊อปก็รู้ว่าทุนมันสูง เพราะฉะนั้นเจ้าของวงเขาก็ต้องเล็งเห็นว่าถ้าเกิดคุณยอมเซ็นแสดงว่าคุณจะยอมให้เราปั้นการยอมให้เราปั้นเนี่ย เราก็พร้อมจะลงทุนให้คุณในระยะเวลา2 ปีสมมติเนาะถ้าเกิดเซ็น2 ปีอย่างเงี้ย เราก็ยินดีที่จะทุ่มทุนกับคุณ2 ปีเพราะฉะนั้นภายใน2 ปีเนี้ยถ้าเกิดคุณอยู่ครบ ทุนทุกอย่างที่ลงไปมันก็ balance หายกันไปแต่ถ้าเกิด ลงทุนเซ็นสัญญากันไว้2 ปีแล้วลงฉันก็ลงทุนให้เธอไปแล้วหลักหลายแล้วปรากฏว่าจบปีหนึ่งคุณลงคุณก็ต้องเจอนี่ไงครับ2 ล้านเพราะว่าการลงของคุณน่ะมันลงไปโดยไปขึ้นอีกวงหนึ่ง อี2 ล้านเนี้ยวงที่คุณไปขึ้นน่ะต้องจ่ายให้ฉันกับสิ่งที่ฉันปั้นให้คุณเป็นที่รู้จักถ้าคุณอยากได้เขาคุณอยากได้นักเตะสโมสรฉันน่ะที่ฉันสอนเตะมาจนเก่งแล้วเนี่ยคุณก็ต้องจ่ายคำว่าจ่ายคือคนที่จะเอาน้องไปนะพี่
จ้ะ
ผู้ใหญ่ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นก็เปิดใจคุยกันจากที่เคยเจอจากวงนั้นไปวงนั้นอะไรเงี้ยทุกคนเปิดใจพูดกันหมดเลย แล้วก็ จบใช้คำนี้แล้วกันผมก็สรุปมาบอกว่าทุกคนในนั้นประชุมว่าอ่ะถือเป็นเหมือนเราเป็นรัฐบาลแล้วกันเนาะถือว่านั่นคือรัฐบาลชุดเก่าที่บริหารมา4 ปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นอย่างนี้งั้นรัฐบาลชุดนี้ของพ่อเปียเนี่ยจะต้องเป็นลักษณะประมาณนี้ ทุกคนโอเคไหม โอเคไหมหมายถึงว่า25วงเนี่ยเราโอเคไหมถ้าเกิดว่า ศิลปินลงไปขึ้นคุณเนี่ยแล้วคุณต้องจ่ายอ่ะคุณโอเคไหมอย่างที่บอกว่าวันนี้มันยังสรุปอะไรไม่ได้เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องรอผ่าน ให้ทางคนที่เขามีความรู้เรื่องกฎหมายเนี่ยมาช่วยดูให้เราให้มันชัดเจนว่ามันทำได้แบบนี้ โดยที่กฎหมายเนี่ยมาดูว่า มันไม่ได้เอาเปรียบน้องศิลปินหรือแดนเซอร์และก็ไม่ได้เอาเปรียบหัวหน้าวง กับพอเซ็นปุ๊บมีงานน้อยอย่างที่บอกกันเลยเราต้องมานั่งคุยกันว่าถ้าเกิดวงเนี้ยมีงานเดือนหนึ่ง10 งานอย่างเงี้ยแล้วจะยังไงก็ต้องมีกฎอันนี้ขึ้นมา หรือ
อ๋อ
มาอยู่วงนี้แล้วเนี่ย ถ้าเซ็นสัญญาปุ๊บเนี่ย คุณต้องทำอะไรให้หนูบ้างเช่นโชว์หนูจะเป็นยังไง เพลงมีไหม อย่างนี้ครับเนี่ยแล้วมันไม่แฟร์ตรงไหนครับ
ก็แสดงว่ามันก็เหมือนแบบน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเนาะ
ก็ถ้าเกิด ใช่ก็ถ้าเกิดคุณบอกว่าเฮ้ยศิลปิน เพราะไอ้หัวหน้าวงที่จดไว้ตอนที่หนูเซ็นเนี่ยมีเงื่อนไขเป็นอย่างนี้นะคะก็เหมือนตามค่ายเพลงพี่ป๊อปที่บอกว่าอยู่ช่อง7อยู่ค่ายนี้แล้วจะมีเพลง1ซิงเกิลมีงานอย่างนี้อย่างนั้นเหมือนกันครับ มันก็ไประบบนั้นเลยก็คือเราต้องการให้เป็นมาตรฐานแบบนั้นนะครับก็คือ สัญญาสมมติเอา1 ปีแล้วกันนะ1 ปี1เพลง แล้วถ้าเกิดค่ายทำตรงตามนั้นน่ะ เขาก็ไม่ได้ผิดนี่หัวหน้าวงก็ไม่ได้ผิดนี่ครับก็มีเพลงให้คุณมีโชว์ให้คุณแล้วก็มีคิวงานตามนี้ตกลงกันตามนี้จบ แต่ถ้าเกิด หัวหน้าวงทำทุกอย่างตามที่นั่นเสร็จปุ๊บนะตามเสร็จปุ๊บแต่คุณลงกลางฤดู คุณต้องยอมโดนปรับไหมฮะอย่างเงี้ยก็ต้องโดนดิถูกไหมฮะกลับกัน สมมติหนึ่งฤดูกาลและศิลปินมา checklist แล้วฉันไม่ได้ตามนี้ หัวหน้าวงก็ต้องถูกสิ่งใดถูกปรับหรือถูกทำอะไรให้มันกลับไปในสิ่งที่ตามเงื่อนไขที่เราตกลงกันกับศิลปินนะครับ มันก็เหมือนกันแต่มันไม่ใช่ว่าต้องเป็นตัวเงิน หรืออะไรมันต้องมานั่งคุยกันว่า happy กับยังไงอย่างเงี้ยครับยังเป็นระบบที่มันยังเป็นลูกผีลูกคนผมใช้คำนี้ไม่รู้ถูกไหมนะ มันอยู่ในช่วงที่กำลัง
เปลี่ยนถ่าย
จะเปลี่ยนถ่ายจากระบบครอบครัว ระบบบริหารกันแบบครอบครัวให้มาอยู่ในระบบที่มันเป็นมาตรฐานนะเพราะนั้นการเปลี่ยนถ่ายตรงนี้มันก็ต้องเจออะไรแบบนี้แหละมันจะมีความเขาเรียกอะไร culture shock นะมันจะมีความช็อกเฮ้ยอะไรนู่นนี่นั่น มันเป็นปกติครับเพราะว่าเราต้องการเปลี่ยนจากระบบครอบครัวที่มันเป็นอย่างนั้นเพื่อให้มันมีมาตรฐานขึ้นน่ะมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละมีความ ที่ยังไม่เข้าใจกันเป็นเรื่องปกติครับสุดท้ายแล้ว ไม่ถูกใจหรือยังไงเนี่ยเราก็ต้องถกกันต่ออีกมันไม่จบแค่ตรงนี้ครับพี่บ๊อบ
จ้ะ
มันต้องเอาจนถูกใจกันทุกฝ่ายก่อนนั่นแหละมันถึงจะเซ็นร่วมกัน และ ตรงนี้ มันไม่บังคับใช้ทุกคนนี่ครับ ถึงไม่เซ็นก็เถอะวงอื่นใน25วงเนี่ยรับไม่ได้นะ รับน้องไปขึ้นไม่ได้นะครับต้องพักหนึ่งฤดูกาลนะเนี่ยมันก็เป็นข้อดีกับวงเราหรือทุกวงนะจริงไหมครับ
ใช่จ้ะ
ตัวน้องเองก็จะได้ตัดสินใจเป็นหมอลำนะครับ
จ้า สำหรับวันนี้ขอบคุณเฮียหน่อยมากเลยที่ให้สัมภาษณ์ชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับนี่แหละประเด็นร้อน topic หัวข้อพูดกัน
มันเคลียร์ไหมครับพี่มันไม่เคลียร์
วันสองวันนี้ที่ผ่านมามีคนติดตามในไลฟ์สดเยอะมากเฮียเดี๋ยวจะเอาไปลงช่อง YouTube อีกรอบหนึ่งขอบคุณเฮีย มากๆเด้อ
ครับประเด็นคือพี่ป๊อปมันเคลียร์ไหมมีคนเขายังไม่เข้าใจไหม
ใช่ใช่มีคนเข้าใจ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 ในมุมมองเพราะว่าสัมภาษณ์มาสี่คนแล้วนะสัมภาษณ์มาสี่คน
ครับ อ่า นี่สัมภาษณ์ใครบ้างเนี่ย
มีผู้จัดการใหญ่หมอลำแฟนคลับที่เป็นแอดมินกลุ่มหมอลำแฟนคลับเป็นเขาเรียกว่าเป็นสภาถกเถียงของแฟนคลับหมอลำเนาะและตอนนั้นก็จะมาต่อด้วยอาจารย์ดรเปาโลความคิดเห็นเชิงวิชาการเนาะแล้วก็ต่อด้วยบอสโนตความคิดเห็นอีกแบบหนึ่งของผู้ประกอบการแล้วก็ความคิดเห็นของเฮียในฐานะที่เป็นรองอะไรนะ
อ่า ครับ อ่า ครับ ครับ คือผมอยู่ตรงกลางที่
รองประธานภาคีข่ายหมอลำเรื่องต่อกรนี่แหละภาคอีสาน
ครับ
นี่แหละหลากหลายมุมมองที่มาแชร์ความคิดเห็นเนาะ
ครับ ครับคืองี้พี่ป๊อปสุดท้ายอ่ะ
หืมอืม
สองฝ่ายต้องทำให้ถูกต้องแล้วมันก็จะเป๊ะ ถูกต้องคืออะไรทางวงเองก็ต้องมีมาตรฐานหรือ มีเป็นบริษัทหรือเป็นอะไรที่มันชัดเจนทางตัวศิลปินเองก็ต้องมีเขาเรียกอะไรเป็นอาชีพที่ชัดเจนกันในอนาคตมันต้องเป็นอย่างนั้นครับ
อ๋อเดี๋ยวนะ
เนี่ย
เฮียขอแทรกแป๊บหนึ่งผู้จัดการใหญ่หมอลำแฟนคลับถามว่า ถ้าบอกว่ามันคือข้อมูลภายในในที่ประชุมข้อมูลมันหลุดออกมาจากไหนครับเฮียทำไมไม่ตกผลึกก่อนค่อยปล่อยข้อมูลเพื่อความชัดเจนออกมา อ่ะอีกรอบหนึ่งผู้จัดการใหญ่หมอลำแฟนคลับบอกว่า ถ้าบอกว่าเป็นข้อมูลภายในที่ประชุมทำไมไม่ตกผลึกความคิดเห็นทุกอย่างก่อนที่จะสรุปแล้วก็ปล่อยออกมาสู่โซเชียลหรือว่าสู่คนภายนอก
อืม ก็กลับไปคำถามคำตอบนี้เลยผู้จัดการใหญ่เนาะก็คือ หมอลำเนี่ยยังเป็นระบบครอบครัวอยู่ส่วนมาก มันกำลังจะ พัฒนามาให้เป็นในระบบที่เป็นมาตรฐานให้ขึ้นเนี่ยเพราะฉะนั้นคำว่าครอบครัวหรือการบริหารงานเนี่ยมันไม่ได้เป็นเขาเรียกอะไรล่ะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งคือมันคนมันเยอะอะครับหรือความคิดเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาอยากจะโพสต์อยากจะพูด มันเราก็ไม่ได้ไปห้ามกันตรงนั้นไงณตอนนั้นเราไม่ได้คิดถึงตรงนี้เอาพูดตรงๆคือเราไม่ได้มานั่งคำนวณว่ามันเป็นประเด็นเพราะว่าเรายังไม่ได้สรุปออกมาว่า